โอเคครับ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ Macromedia Flash นะครับ ก่อนอื่นผมก็หาดาวน์โหลดโปรแกรมชื่อว่า Adobe Macromedia Flash นะฮะ แล้วก็พิมพ์คำว่าดาวน์โหลด มันก็จะมีไซต์ต่างๆที่ให้เราหาดาวน์โหลดได้นะครับ อย่างเช่นนี่เข้าไปที่ South 32 นะฮะ เนี่ยตรงนี้นะครับ หรือเราเข้าไปที่อะไรครับ Adobe Flash นะแต่ตัวนี้เป็น Flash Player เราเป็น Flash Player กับ Flash ตัวที่เป็นตัวที่สร้างนะ ก็คือ Studio หรือ Creator นี่เองนะครับ ดังนั้น เราก็เลือกสักตัวหนึ่ง เช่นเอามาจาก Thaiware มีมาจากไหนบ้างครับ นี่ get info ผมก็บอกว่า site thaiware.com นะนี่ก็จะมีโปรแกรมนะ Macromedia Flash 5 ซึ่งเมื่อคุณดาวน์โหลดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วผมดาวน์โหลดมาแล้วนะ จะได้ไม่เสียเวลา คุณก็จะได้เป็นตัว Flash Professional ตัวนี้นะครับ ประมาณ100กว่าเมกผมสามารถดับเบิลคลิกเพื่อที่ทำการติดตั้งได้เลยโอเคครับ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าเป็น Macromedia Flash นะครับ แล้วก็มีตัวพวกอะไรฮะ Extension Manager พวก Flash Video Encoder ทำให้ขนาดวิดีโอเล็กลง แล้วก็เป็นพวก Flash Video Exporter ก็คือสามารถที่ plug in ไปเป็น QuickTime พวก MP4 ซึ่งเรานิยมส่งออกมาเป็นพวกอะไรครับ พวกขึ้นไป YouTube เราก็จะต้องแปลงออกมา เพราะปัจจุบัน YouTube ไม่ support ตัวอะไรครับ FLA แล้วนั่นเองนะ เราก็ next ตอบ I accept คลิกที่ปุ่ม next เราก็บอกว่าเอาใส่ไปที่ Quick Launch แล้วกัน หรือ Shortcut ด้วยเพื่อให้เรียกสะดวก แล้วเราคลิกที่ปุ่ม next install Macromedia Flash Player ตัวเล่นด้วย แล้วคลิกที่ install รอจนกระทั่งติดตั้งเสร็จนะติดตั้งไม่ยากนะฮะเห็นไหมดาวน์โหลดแล้วเราก็สามารถติดตั้งได้เลย รอมาสัก 4-5 นาทีนะฮะก็โปรแกรมน่าติดตั้งเสร็จ ตอนนี้เราจะเห็นว่าเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณต้องการ show readme คุณก็คลิกที่ show the readme file แต่พอดีเราไม่คลิกนะ เราก็ finish ไป จะเห็นว่าถ้าเกิดเราติดตั้งปุ๊บเราให้สร้างไอคอน เราก็จะมีไอคอนปรากฏเพื่อให้เรียกใช้นี่นะไอคอนจะเห็นเป็น Macromedia Flash 8 นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ เราก็ดับเบิลคลิกไป พอดับเบิลคลิกไปเนื่องจากว่าเราจะเป็นตัว try นะครับ เพื่อลอง เพราะงั้นคุณต้องไปซื้อ key มานะครับ แล้วก็ระบุ key ใส่ไป เราก็กดโอเคไปนะครับ มันก็จะบอกว่าการ trials นะครับ คุณต้องการเป็น Flash Professional สำหรับการสร้างผลงานเราคลิกที่โอเคนะครับ แล้วก็รอเปิดโปรแกรมเปิด นี่คือหน้าจอแรกของ Macromedia Flash ซึ่งเดี๋ยวเราจะดูในคลิปวิดีโอถัดไป